สำหรับใครที่ทำในมือถือนะคะ อาจจะอยากจะเพิ่มขอบให้รูปหรือตัวหนังสือนะคะ หาคำว่า Effect ค่ะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จ้า Effect กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ หาคำว่าเงาหรือ Shadow นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีกรอบสีเทาๆนะคะ นั่นคือตัวอย่างว่า ชิ้นงานของเราจะออกมาในรูปแบบนั้นๆนะคะ ก็จะมีแบบเรืองแสงเพิ่มมุมหรือโค้งนะคะ ยกลอยอ่ะ ฉากหลังอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตรงนี้ Phueng อยากจะให้มีมีขอบเส้นเนาะ เอ่อ เอ๊ะทำไมมันยังไม่เปลี่ยนสีนะ อยากเปลี่ยนสีใช่ไหม กดไปอีกทีตรงที่ คำว่าโกหรือเรืองแสงนะคะ แล้วก็ปรับขนาด ให้มันใหญ่นิดนึง เลื่อนนะคะ เลื่อนปรับขนาด แล้วก็ เอาเอาเข้มเลย แล้วก็ไม่ต้องให้มันเบลอ จะได้ชัดๆแบบนี้ใช่ไหมคะ สะดุดตาเลยเนาะแบบนี้ เปลี่ยนสีนิดนึง จิ้มไปที่สีนะคะ อยากได้สีไหนเนาะ นี่ อาจจะเด่นกว่าพื้นหลังไปหน่อย ดูลอยๆเนาะ เราปรับเบลอให้มันขึ้นมานิดนึง อาจจะได้ดูกลมกลืน เห็นไหม โอเค สวยงาม แค่นี้ค่ะเรียบร้อยในมือถือนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ขยับเราได้ปกติ